เป็นหน้านี้ครับ อย่างเงี้ยครับ โอ้รากมันลงหมดแล้วสวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับคลิปนี้มาว่ากันด้วยเรื่องสวนป่าผมจัดสวนป่ามะขาม นะนี่ก็ผ่านไปเป็นปีแล้วล่ะนะ เป็นสวนป่าเกาะหินเราไปเจอ จินตนาการเจอหน้าผา เอาแถวพุทธบาทแล้วกันนะแถวสระบุรีภูเขาหินปูนนะเวลาเราไปเจอหน้าผา จะมีต้นไม้ขึ้นนะครับผมก็จินตนาการประมาณนั้นนะครับก็หาก้อนหินมา เดี๋ยวมาตามดูที่ผมเคยจัดไว้ก่อน แล้ววันนี้จะจัดนะฮะ จะจัดให้ได้ชมกันนะหลายท่านขอมา บอกได้เลยนะครับ นี่เป็นสวนป่านะเดี๋ยวผมขอตัดแต่งนิดหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นจะให้ทุกท่านได้ดูได้ชมไปพร้อมกัน นะสวนป่าเราก็ไม่ได้อะไรมากมายครับตัดแต่งเฉยๆพอแล้ว นะผม ได้คัดกิ่งไว้ นะครับเข้าลวดคัดกิ่งนะเนี่ย นะครับทีนี้ตัดเลย ตัดคุม ส่วนท่านใดจะมาเก็บรายละเอียดในส่วนของกิ่ง คัดไปซ้ายขวาหน้าหลังก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ อย่างเงี้ยครับ โอ้รากมันลงหมดแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยรากเขา ยึดนะครับผมเอากระถางเล็กซ้อนในกระถางใหญ่ นะกระถางเล็ก วางลงเอาหินวาง แล้วพอปลูกไปรากมันก็จะยึดเองยึดหินตัวนี้ด้วย นะครับอันนี้นะมันก็แน่น เดี๋ยวผมเข้าลวดคัดไว้แล้วคัดโครงสร้างไว้อยู่ เดี๋ยวจะมาแกะลวดฮะอมแล้วนะครับนะเดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ผมจะทำสไตล์นี้แหละครับเดี๋ยวมาดูกัน ประมาณนี้ครับ ผม ก็จะหากระถางเป็นแบน นะจะระบายน้ำได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะฮะหลังจากนั้นหินที่เป็นรูพุนนะเป็นหิน แถวเมืองกาญแถวที่เป็นภูเขาหินปูน นะครับจะเป็นหินทางพระพุทธบาทก็ได้นะครับ อันนี้ด้านล่างนะเขาแกะมายังไงไม่รู้ นะมันก็มีรูพุนรากสามารถหยั่งลงถึงด้านล่างได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูลำดับต่อไปก็ อุปกรณ์ที่ท่านต้องเตรียมนะ และอีกประการหนึ่งที่ท่านต้องเตรียมก็คือ มะขามเพาะเมล็ด ผมใช้วิธีการควบแน่นครับ นี่เลย นะ คือหาถุงพลาสติกมาคลุมเลย ตอนแรกผมก็เอา เพาะธรรมดามันก็ไม่ขึ้นครับเนี่ยเพาะขึ้นดีมาก นะครับ มันจะมีบางอันนะ เน่าอยู่อันนี้ตายก็มีเป็นเชื้อรานะเนี่ย นะครับ อย่างเงี้ยเชื้อรา ผมใช้ ขุยมะพร้าว นะครับ นี่บางอันก็เป็นเชื้อราอยู่นะ โอเค นะหลังจากนั้นต้องรดน้ำก่อนเพื่อมันจะถอนง่ายนะครับ อันนี้น่าจะประมาณสัก2 อาทิตย์นะประมาณนี้พอได้แล้วนะครับต่อไปขั้นตอนดำเนินการปลูกไง นะมาดูกัน เนี่ย ท่านจะใช้หินภูเขาไฟก็ได้นะครับผสม นะดินที่จะใช้ผมก็จะใช้ดินแบบนี้แหละ ดินทั่วๆไปเนี่ย ให้มีธาตุอาหารหน่อยว่างั้นเถอะ นะครับให้มันมีธาตุอาหารหน่อยแล้วก็ เวลาเราเลี้ยงไปก่อนนะสามารถที่จะเปลี่ยน ภาชนะรองรับหรือกระถางจะเป็นกลมเป็นแบนเป็นรี นี่ครับ ผมก็ใช้ประมาณนี้นะ เอาละหินมาวางหมับ ด้านไหน จะเป็นหน้าหินเราก็มองโอ้ต่ำสูงทางนี้ นะประมาณนี้ ผมจะหนุน โอ้สูงไป สูงไป ประมาณนี้ นี่ครับหยอดดูเอามะขามมา เราก็ต้องคอยเอามะขาม ก่อนที่เราจะเอามะขามลงในรูเนี่ยนะผมจะลงในรูนี้ นะครับ ก็ต้องหา วัสดุปลูก อันนี้รูใหญ่ครับผมก็เลยเอาดินลงก่อน นะ ส่วนรูเล็กๆเนี่ย นะครับ เราก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ย ใส่ลงไป จริงๆสวนป่าเขาจะใช้3 ลำ 5 ลำ 7 ลำ เวลาเขาจะทำแต่ผม เป็นสวนป่าแบบป่าจริงๆครับ สมมติว่าขึ้นตามธรรมชาตินี่แหละ นะ เดี๋ยวตามรูมันนะครับ จริงอะมะขามไม่ต้องรอให้รากยาวขนาดนี้นี่รากยาวเลย นะครับ รากยาวก็ใส่ตรงรากยาวนี่แหละ อันนี้รากยาวไปครับ ใส่แบบนี้เลย เอาที่สบายใจครับ ใส่กี่ลำกี่ลำเผื่อด้วยครับมือมันตาย ใส่เยอะๆหน่อยก็ได้ นี่มะขามหยอดรู นะพอให้เขามีความชื้นหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไปสอดเข้าไปในรู นะครับมันก็จะมีหักบ้างครับ แต่ว่าเขาก็โอกาสรอดก็สูงเพราะว่าเรารดน้ำนะอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับเราก็คอยเติมดินไว้นะครับดินที่ผมรองก็มีธาตุอาหารอยู่ก็โอเค นะอย่างนี้ครับได้อีกสวนถาดนะผมจะได้มารีวิว อัพให้ทุกท่านได้ชมนะเป็นลำดับต่อไป นะสำหรับสวนป่ามะขาม ง่ายๆครับใครก็มีมะขามเพาะได้เลยแล้วก็นำมาอย่างเงี้ย ถาดก็อาจจะเป็นถาดอะไรก็ได้นะเป็นถาดเป็นพลาสติกใส่ไปก่อน นะหินไม่มีก็จับตั้งขึ้นก่อนถ้ามีหินก็เอามาประกอบนะครับ นะจะเอาไม้ก็ได้นะครับเป็นไม้ซากอะไรประมาณนี้นะครับนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ได้ ลองทำสวนป่าหยอดรู หินนะครับ ก็ทำไว้เยอะๆนะไม่นับจำนวนเลย นะพอเขารอดนะเราก็มาจัดใหม่ แบบนั้นดีกว่านะถ้าแหว่งเราก็ต้องมาซ่อมเสริม นะก็จะเกิดความยุ่งยากตรงที่เราต้องไปเพาะเมล็ดอีก ที่ผมทดลองใช้เมล็ดถ้ายังไม่ทิ้งหมวกนะหมวกของ ใบเลี้ยงนะครับ จะดีแต่ถ้าแตกออกมาเป็นยอดอ่อนแล้วเนี่ยมันจะ เหี่ยวเลยเพราะเรากระเทือนรากเขานั่นเอง นะท่านก็ลองดู นะทำง่ายๆหาง่ายๆนะครับไม่ยากสำหรับสวนป่าไว้ดูเล่นอย่างที่ผมลองทำไปดูแล้วนะปี2ปี ก็จะอยู่ประมาณนั้นนะมะขามก็อยู่แบบนั้นแต่ผิวเขาจะเก่าแก่ แต่ถ้าเอามะขามต้นเล็กมาทำเลยเนี่ยมันจะสอดเข้าไปในรูไม่ได้เพราะมันมีระบบรากจะสอดขึ้นบนไม้ก็ช้ำนะ แต่ถ้าน้อยๆนะฮะพอทำได้อยู่หินเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับลองดูถ้าท่านต้องการที่จะเอามะขามที่เพาะเป็นต้นแล้วสอดเลย ผมก็เคยลองทำครับแต่ไม่เนียนเท่าไหร่ ถ้าอย่างนี้ถ้าเขารอดเดี๋ยวโหยั่งยืนเลยครับนะลองดูขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ